สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดียามเช้าจากภูเก็ตนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆเนาะที่โรงแรมที่พักของเรานะคะ มาเบิ่งบรรยากาศริมทะเลยามเช้านะคะ ช่วงนี้เราก็ยังอยู่กันที่ภูเก็ตนะคะ ประมาณจัก2-3มื้อนะคะพอหลังจากนี้แล้วเดี๋ยวเราจังจะกลับบ้านที่บุรีรัมย์กันเนาะ มื้อนี้อากาศอึมครึมแต่เช้านะคะ เหมือนฝนจะตกเนาะ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำนะคะ เตรียมตัวกันแล้วก็เดี๋ยวลงไปกินอาหารเช้าเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งว่ากิจกรรมในมื้อนี้เราจะไปไสกันได้แน่นะคะ เพราะคิดว่าพยากรณ์อากาศเนาะที่แม่จ๋าเบิ่งมื้อเช้าก็คือว่าอากาศครึ้มแบบนี้ แล้วก็บางทีอาจจะมีฝนตกนะคะ แต่ว่าจะไปเล่นน้ำช่วงนี้ก็คือจะบ่โอเคปานใดเพราะว่าอากาศจะค่อนข้างหนาวเนาะเพราะว่ามีลมแล้วก็น้ำเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นก็แบบว่าเราอาจจะไปเฮ็ดกิจกรรมอย่างอื่น อาจจะไปในเมืองหรืออิหยังเนาะนั่นล่ะจั่งใดเดี๋ยวไปกินอาหารเช้ากันก่อนค่ะ เดี๋ยวจั่งใดจั่งว่ากันใหม่นะคะ ว่าเราจะไปไสกันแน่นะคะในมื้อนี้เนาะ
นี่ก็จะเป็นอาหารเช้านี้ของเรานะคะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นใหญ่ก๋วยเตี๋ยวหมูแดง แล้วก็มี ข้าวต้มไก่ของแม่จ๋าเนาะ แล้วก็อาจจะมีผลไม้นะคะมะละกอ แก้วมังกรแล้วก็แตงโมนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น น้ำอัญชันนะคะ สีม่วงๆแล้วก็น้องอเล็กกินผัดซีอิ๊วนะคะ สวัสดีครับคุณผู้ชม
This is dragon fruit because later you eat this
โอเค
dragon fruit.
โอเค เลตากินข้าวก่อน กินผัดซีอิ๊วหนูก่อนนะ อือฮึ อือฮึ บรรยากาศยามเช้าๆก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ทานอาหารเช้านะคะ ข้าวต้มขิง น่าอร่อย อร่อย แล้วก็ชิมอันนี้ ก๋วยเตี๋ยวหมูแดง
Hey, this is my juice, Papa.
Hm?
Do.
Denn?
Ja.
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงอร่อย
Ist zuerst einmal den, ha?
Na, mit
Dann hast du noch viel.
น้ำ
anything.
อัญชัน
หลังจากกินอาหารเช้าที่โรงแรมกันแล้วเราก็พากันมาย่างเลาะเล่นนะคะ บริเวณชายหาดแถวๆโรงแรมของเรานะคะ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆตอนนี้ก็เริ่มมีแดดแหน่นิดหน่อยนะคะ แถวบริเวณที่พักของเราตรงนี้ก็คือแบบเป็นเขาเรียกว่าหาดกะตะนะคะ ซึ่งผู้คนบ่หลายบ่พลุ่นพล่านนะคะ
อเล็กหนูกินอะไร สไปซ์ อร่อยไหม
Cool
อากาศยามเช้าๆนะคะลมมาแต่ว่าก็ร้อนอบอ้าวนะคะแม่จ๋าคิดว่าอีกบ่โดนแหละเดี๋ยวฝนก็น่าจะตกนะคะเดี๋ยวเราจะเดินกลับโรงแรมที่พักของเรานะคะไปรอสังเกตการณ์ก่อนนะคะว่าจะเป็นจั่งใดกันต่อไปเนาะถ้าฝนบ่ตกเดี๋ยวจั่งจะออกข้างนอกกันค่ะ เบิ่งบรรยากาศสวยๆนะคะมาฝากเนาะ เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้องจ๋าโชคดีมากๆนะคะที่ว่าเราย่างกลับมาถึงโรงแรมที่พักของเราพอดีเลยนะคะแล้วก็ฝนก็ตกลงมาพอดีเลยเนาะนั่นแหละเดี๋ยวเราจะรอเบิ่งสถานการณ์จักพักนะคะว่าถ้าเกิดว่าฝนหยุดตกนะคะเดี๋ยวเราจั่งจะไปเลาะย่างในเมืองนะคะว่าที่แรกว่าจะไปเลาะหาที่ตัดผมให้น้องอเล็กแหละที่นี่ก็แบบแดดร้อนนะคะเพิ่นก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วก็แม่จ๋าคิดว่าเหมือนฝนจะตกนั่นแหละก็เลยบ่พากันไปนะคะก็เลยพากันเลาะเล่นชายหาดกะกลับมาถึงโรงแรมก็ฝนตกอีหลีนะคะนั่นล่ะก็เดี๋ยวรอเบิ่งสถานการณ์สักพักนะคะถ้าฝนหยุดตกนะคะเดี๋ยวเราจั่งจะไปในเมืองกันใหม่นะคะไปหาร้านตัดผมให้ป๊าป๊าแล้วก็ไปเบิ่งว่าแถวนี้เขาจะมีหยังแหน่นะคะ ในระหว่างรอตอนนี้เราก็รีแลกซ์นะคะพักผ่อนอยู่ในห้องไปก่อนเนาะ เห็นฝนตกแล้วก็อากาศครึ้มๆแบบนี้นะคะแม่จ๋าก็ฟ้าวอยากกลับบ้านที่บุรีรัมย์เนาะเพราะว่า มีธุระอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่จ๋าจะต้องฟ้าวรีบจัดการนะคะเดี๋ยวเรามีเวลามาน้อยเนาะย้านแบบว่าแล้วเสร็จบ่ทันก่อนที่เราจะเดินทางกลับไปออสเตรียนะคะแม่จ๋าก็ใจร้อนเนาะนั่นแหละอยากให้สิ้นสุดการอยู่ภูเก็ตไวๆนะคะ และแล้วฝนก็หยุดตกนะคะเราก็สามารถออกข้างนอกกันได้แล้วเนาะแล้วก็อันดับแรกเลยก็คือพาป๊าป๊าและน้องอเล็กไปตัดผมเนาะหลังจากที่ตัดผมแล้วเราก็ย่างกลับขึ้นมาแถวโรงแรมของเราอันนี้เป็นด้านหน้านะคะฝั่งตรงข้ามของโรงแรมของเรานะคะซึ่งจะมีร้านอาหารอยู่เป็นในเชิงบาร์อย่างประมาณนี้แหละนะคะป๊าป๊ากับน้องอเล็กหิวก็เลยเดี๋ยวแวะมากินอาหารกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปโรงแรมที่พักของเรานะคะ เดี๋ยวจังไหนขอพักทานอาหารกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเลาะกันต่อค่ะ
รองเท้าก็ไม่ใส่ โอ้ เสร็จพอดีขอถ่ายหน่อยค่ะ โอ้
Ooh, you want to play my own.
เอาโอเค เอาอะไรใส่อันไหนหนูจะโรยอะไรบ้างลูก
This one right here, this one, and this one.
This one and this one อันอื่นอีกไหม
Wow,
ใส่ได้กี่อันคะ
this one marshmallow. Oh, no, small one, big one. This one, this way, here, this way.
เอาวิป ครีมก็ได้ค่ะ เขาชอบกินวิปครีม อันไหนอีกนะลูก
And now, this one.
โอเค อันนี้โอเค อันนี้นะ โอเค อันไหนอีกลูก พอแล้วเนาะ
Yes.
โอเค น่ากินจังเลย
Mama, we can have anything.
อย่า อันนี้เท่าไหร่80 บาทนะคะ80 บาท น่ากินจังเลย เห็นไหมนี่ มีหลายรสเลย เหงื่อแตก น่ากินจังเลยลูก ว้าวว้าว โอเคอ่ะถือเอาลูกถือเอา ว้าว สองมือสองมือ โอ้หนูจะจ่ายตังค์เองเหรอ มีตังค์ไหมล่ะ แม่จ๋าดูก่อน
สรุปแล้วคือไอติมผัดน้องอเล็กจ่ายเองนะคะ 80 บาทเนาะ แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าพามาเบิ่งร้านขายผลไม้เนาะ อันนี้เป็นมะม่วงนะคะ โลละ 50 บาทนะคะ ซึ่งเป็นผลไม้ที่แบบน่ากินมากๆนะคะ แต่ว่าแม่จ๋ามาสะดุดตรงที่มังคุดนะคะ ซึ่งมังคุดโลละ 300 บาทนะคะ แม่จ๋านึกอยากกินบักม่วงนะคะ ก็เลยซื้อแล้วก็ขอให้แม่ค้าเพิ่นปอกให้นำเนาะ เพราะว่าอยู่ที่พักโรงแรมของเราก็คือไม่มีมีดเนาะ นั่นล่ะ มาเบิ่งของในส่วนของอะไรนี่ เสาวรสนะคะ เสาวรสหวานๆเปรี้ยวๆเนาะ อันนี้คือโลละ 80 บาทนะคะ อันนี้อยู่ที่ออสเตรียของเราก็มีขายนะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้างแพงมากนะคะ ซื้อผลไม้เรียบร้อยแล้ว ซื้อไอติมให้น้องอเล็กแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะกลับไปกินข้าวนะคะ เพราะว่ากับข้าวของแม่จ๋ามาแล้วนะคะ เป็นปลาอะไร ปลากระพงนะคะ นึ่งบ๊วยนะคะ นึ่งซีอิ๊วอะไรประมาณนี้แหละ เผื่อน้องอเล็กเขาจะกินได้นะคะ หลังจากที่กินอาหารกันแล้วนะคะ เฮาก็ย่างกลับมาโรงแรมที่พักของเฮานะคะ แล้วมาเบิ่งป๊าป๊าวิ่งทำไมนะคะ เบิ่ง คือแบบตอนแรกแม่จ๋ากะช้านะคะ เดินช้าๆ แม่จ๋าก็งงว่าทำไมป๊าป๊าวิ่งนะคะ แล้วก็แม่จ๋ามาถึงบางอ้อก็คือว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ไวมากนะคะ พี่น้องเบิ่งแม่จ๋าจับเวลาเนาะ คือพระอาทิตย์เขาเป็นช่วงที่แบบ แม่จ๋าเพิ่งมารู้ทีหลัง ป๊าป๊าบอกว่าเป็นช่วงที่เขาโค้งนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินน่ะ คือค่อนข้างจะไวมากนะคะ แล้วก็แบบว่ามีหลายๆคนนะคะ ที่มายืนจับภาพตอนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ แม่จ๋าเขาบอกว่าสวยมากๆ แต่แม่จ๋าเพิ่งรู้นะคะว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบโลกเนาะ เขาโค้งเนาะ นั่นแหละ แล้วก็เฮ็ดให้พระอาทิตย์นะคะ เขาแบบว่าคือจั่งแบบตกเร็วมากๆนะคะ ก็คือแบบถ้าเกิดแม่จ๋าอธิบายบ่ถูกก็ต้องขออภัยนะคะ ใครมีความรู้หรืออิหยังก็สามารถแบ่งปันนะคะ คอมเมนต์เพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ที่ใต้วิดีโอเนาะ
Jumping <laughs> over the water.
คือตามที่แม่จ๋าจับเวลาเบิ่งก็ประมาณ 1 นาทีเท่านั้นเองนะคะ ที่พระอาทิตย์นะคะ ลับขอบฟ้าลงไปเนาะ แม่จ๋าก็เลยบอกกับป๊าป๊าว่าเกิดหยังขึ้น แม่จ๋าคิดว่าเขาอาจจะแบบมีเวลาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งอิหยังประมาณนี้เนาะ ที่แบบว่าพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไป แต่อันนี้แค่ประมาณ 1 นาทีนะคะ ซึ่งแม่จ๋าก็เลยคุยกับป๊าป๊าว่าพระอาทิตย์กระโดดบ่หรืออะไร ทำไมไวจังอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นล่ะ แต่ว่าสวยมากๆนะคะ พระอาทิตย์ยามเย็นเนาะ ยามแบบว่าพระอาทิตย์ตกดินที่ทะเลนะคะ สวยมากนะคะ คือตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องพักแล้วเนาะแต่ว่าทุกครั้งนะคะ ที่แบบเวลาเราไปข้างนอกหรือสัมผัสกับอิหยังก็แล้วแต่คือแบบเราก็จะพยายามล้างมือบ่อยๆ แล้วก็เช็ดแอลกอฮอล์บ่อยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะพกติดตัวไว้ตลอดเลย แล้วก็เราก็จะมีการตรวจนะคะ2-3วันตรวจทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเช็คเพื่อความแน่ใจของเราเองนะคะ เพราะว่านั่นแหละถึงบอกแหละว่าเราก็คือแบบพากันเดินทางอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็ต้องเดินทางกลับที่ออสเตรียด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดความเสี่ยงหรือเกิดมีอะไรที่ผิดปกติเราจะได้แบบว่าดูแลตัวเองได้ทันท่วงทีอะไรประมาณนี้เนาะนั่นแหละเพื่อความสบายใจของเรานำการเดินทางครั้งนี้นะคะ เราก็จะไม่ได้แบบว่าเกิดความผิดพลาดนะคะ กะพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เท่าที่เราจะทำได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของพวกเราเองนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็รอดกันมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราก็ต้องรอดนะคะนั่นแหละ ก็ขึ้นอยู่กับที่แบบวิธีการดูแลของตัวเราเองเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแบบในหลายๆคนก็บอกไม่ซีเรียสคือเป็นก็หายมันก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัว มันก็แม่นอยู่นะคะ ถ้าเราไม่ได้ไปไหนแต่คือของเราคือพากันเดินทางตลอดเนาะนั่นล่ะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็คือจ่ายแล้วก็ book ไว้แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นการดีที่สุดที่เราจะ save ตัวเองไม่ให้ติดมันจะดีกว่านะคะ และผลก็ออกมาแล้วนะคะ ทุกคนปลอดภัยดีนะคะสำหรับกิจกรรมในมื้อนี้ของเฮาก็ประมาณนี้แหละนะคะจังไหนกะขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ